คุณเคยรู้สึกตื่นเต้นและกังวลไปพร้อมกันไหม เมื่อมีการเปิดตัว iPhone 16 และ Apple Watch SE รุ่นใหม่ ที่จะมาเปลี่ยนแปลงตลาดสมาร์ทวอทช์ราคาประหยัด แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุด หรือบางทีอาจเป็นเรื่องที่หลายคนมองข้ามกัน คือรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อประสบการณ์การใช้งานของเราในปีนี้ ใกล้จะถึงเวลาที่ Apple จะมีการจัดงานสำคัญเดือนกันยายนนี้ ซึ่งหลายคนรอคอยไม่น้อยส่วนใหญ่คิดว่าจะเป็นแค่การเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่เท่านั้น แต่หัวใจสำคัญที่หลายคนอาจลืมไปคือการอัปเดตครั้งใหญ่ของ Apple Watch SE ซึ่งถือเป็นโมเดลที่ได้รับความนิยมอย่างมากด้วยราคาที่เข้าถึงได้ง่าย แต่ปีนี้ Apple เตรียมทำการเปลี่ยนโฉมและนำเสนอฟีเจอร์ใหม่ที่น่าสนใจอย่างมาก ก่อนหน้านี้ Apple Watch SE มีให้เลือก 2 ขนาดคือ 40 มิลลิเมตรและ 44 มิลลิเมตร แต่จากรายงานล่าสุดมีข่าวว่า Apple จะปรับเปลี่ยนดีไซน์ให้ใกล้เคียงกับ Apple Watch Series 7 ที่มีขนาด 41 มิลลิเมตรและ 45 มิลลิเมตร ซึ่งใหญ่ขึ้นเล็กน้อยพร้อมหน้าจอที่กว้างขึ้นกว่าเดิม โดยมีขอบจอบางลงจึงเพิ่มพื้นที่ให้แสดงข้อมูลได้มากขึ้นทำให้ดูทันสมัยและใช้งานได้สะดวกขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่นี่ไม่ใช่แค่การปรับเปลี่ยนดีไซน์เท่านั้นสิ่งที่ทำให้ Apple Watch SE 3 น่าจับตามองมากขึ้น คือการใส่ชิป A11 รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งใช้เทคโนโลยีเดียวกับที่พบใน Apple Watch Series 11 และ Apple Watch Ultra 3 รุ่นพรีเมียมนั่นหมายความว่าประสิทธิภาพของสมาร์ทวอทช์รุ่นประหยัดนี้จะดีขึ้นอย่างมาก เมื่อเทียบกับชิป S8 ที่ใช้อยู่ในรุ่นปัจจุบัน อย่างไรก็ดี Apple Watch SE จะยังคงไม่มีเซ็นเซอร์สุขภาพบางอย่างที่พบในรุ่นที่มีราคาแพงกว่าเช่นฟังก์ชันการวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ECG หรือการตรวจวัดความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือด แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะไร้ฟังก์ชันด้านสุขภาพ เพราะการจับอัตราการเต้นของหัวใจ การติดตามการนอนหลับรวมถึงการวัดอัตราการหายใจ จะยังคงมีให้ใช้งานเหมือนเดิม และน่าสนใจว่าจะมีการเปิดใช้ฟีเจอร์ ตรวจจับภาวะหยุดหายใจขณะหลับหรือไม่ ซึ่งฮาร์ดแวร์สำหรับฟังก์ชันนี้นั้นมีอยู่แล้ว นอกจากนี้ยังมีการคาดการณ์ว่า Apple อาจเปลี่ยนมาใช้เซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจรุ่นที่ 3 ที่พัฒนามาจากซีรีส์ 7 ซึ่งแม่นยำขึ้นกว่าเดิมทำให้การติดตามสุขภาพและกิจกรรมต่างๆ มีความน่าเชื่อถือมากขึ้น เรื่องที่สร้างความสงสัยไม่น้อยเมื่อปีที่แล้วก็คือข่าวลือเรื่อง Apple จะออก Apple Watch SE เวอร์ชันตัวเรือนพลาสติกหลากสีคล้ายกับ iPhone 5C ที่เคยสร้างกระแสไว้ แต่ผู้เชี่ยวชาญอย่างมาร์คเกอร์แมนให้ข้อมูลว่าแผนนี้ได้ถูกยกเลิกไปแล้ว เพราะดีไซน์พลาสติกนั้นดูขาดความพรีเมียม และราคาที่ถูกกว่าอลูมิเนียมก็ไม่ได้มากอย่างที่คาดไว้ จึงมีแนวโน้มว่า Apple จะยังคงใช้กรอบอลูมิเนียมแบบเดิม ซึ่งน่าจะมีราคาคงที่ที่ 249 ดอลลาร์สำหรับรุ่นขนาดเล็กและ 279 ดอลลาร์สำหรับรุ่นขนาดใหญ่ กำหนดการเปิดตัว Apple Watch SE 3 คาดว่าจะมาพร้อมกับงานเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ในวันที่ 9 กันยายน 2025 โดยสินค้าจะเริ่มเปิดให้สั่งจองล่วงหน้าในวันที่ 12 กันยายน และเริ่มวางจำหน่ายจริงในวันที่ 19 กันยายน สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของ Apple ที่เน้นการวางจำหน่ายในช่วงเวลาที่ตลาดคึกคักที่สุด และนี่คือจุดที่หลายคนอาจพลาดกันไป Apple Watch SE ที่แม้ว่าจะไม่ได้มาพร้อมกับฟีเจอร์สุขภาพขั้นสูงมากมายเหมือนรุ